ข่าวจากวงในนายใบเฟิร์นเลิกกันแล้วหลังกลับจากทริปสวิต กลายเป็นประเด็นที่ทำเอาหลายคนนั้นช็อกสุดๆเลยล่ะค่ะ เมื่อมีข่าวลือจากวงในฟันธงว่าคู่รักหวานใบเฟิร์นพิมพ์ชนก และนายณภัทรเลิกกันแล้ว หลังจากที่กลับจากทริปสวิตเซอร์แลนด์ สาเหตุการเลิกรากันนั้น อย่างที่เรารู้ๆกัน ซึ่งเมื่อใครได้ติดตามผ่านทางอินสตาแกรมใบเฟิร์นก็จะได้เห็นว่าเธอนั้นมักจะโพสต์ข้อความเศร้าๆปนกับเรื่องงานอย่าง แหลกสลายมันเป็นแบบนี้นี่เอง และในวันนี้สาวใบเฟิร์นนั้นก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อ เธอยกมือไหว้ขอโทษ และก็เดินจากไป ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับข่าวหรือไม่ หรือว่าเธอนั้นมีงานต่อ ยังไงก็ตามก็คงต้องรอฟังจากทั้งคู่น่าจะดีที่สุดค่ะ ยังไงก็ขอให้เป็นแค่ข่าวลือนะคะ เพราะว่าคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันเคมีดีๆค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ